คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ9พยากรณ์เป็นช่องที่ทำนายเป็นช่องที่พยากรณ์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนให้มีความเชื่อหรือความงมงายโดยเด็ดขาดแต่มีวัตถุประสงค์มีความตั้งใจเพื่อให้ผู้รับชมรับฟังได้มีความสุขได้มีความสนุกกับคำทำนายกับการพยากรณ์เพียงเท่านั้นดังนั้นนะครับถ้ารับชมรับฟังแล้วรู้สึกชื่นชอบมีความสุขได้รับความสนุกรบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการทำนายการพยากรณ์ในโอกาสต่อๆไปในครั้งต่อๆไป ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการทำนายนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันไม่เกิดความคลาดเคลื่อนก็ขออนุญาตทำความเข้าใจในเรื่องของโชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคใหญ่ลาภใหญ่โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆโชคลาภแบบไม่คาดหวังไม่คาดฝันไม่ตั้งใจหรือจะเป็นโชคลาภแบบใดๆก็ตามนอกจากจะมีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองสิ่งของมีค่ามีราคาแล้วยังหมายถึงสิ่งดีๆคนดีๆเรื่องดีๆสถานการณ์ที่ดีโอกาสที่ดีและรวมไปถึงชื่อเสียงเกียรติยศการเคารพนับถือการเป็นที่รู้จักเป็นที่ยกย่องเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นๆความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานความก้าวหน้าการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นลึกซึ้งขึ้นการมีสุขภาพร่างกายที่ดีที่แข็งแรงการมีมิตรภาพที่ดีมีมิตรภาพใหม่ๆการได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนส่งเสริมดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูการได้รับความรักความเมตตาความกรุณาได้รับความห่วงใยการใส่ใจความรู้สึกดีๆจากผู้อื่นการประสบผลสำเร็จได้รับความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีได้รับของขวัญของรางวัลเงินรางวัลต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นกับตนเองก็ดี เกิดขึ้นกับคู่ครองคนรักคู่รัก เกิดขึ้นกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ดี เกิดขึ้นกับคนโดยรอบตัวรอบกายก็ดี ถ้าหากสิ่งเหล่านั้นส่งผลทำให้เรามีความสุขกายสุขใจ สบายกายสบายใจ อิ่มเอมใจ มีอารมณ์ที่ดี มีความรู้สึกที่ดี ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภได้โชคได้ลาภอย่างหนึ่งด้วยเช่นกัน ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าอย่ามัวแต่หมกมุ่น ลุ่มหลง วนเวียน อยู่แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ในเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียว เพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย และอาจทำให้เราพลาดโอกาส มองไม่เห็นโอกาส สูญเสียโอกาสที่ดี สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่อยู่รอบตัวรอบกายเราไป โดยไม่รู้ตัวนะครับที่สำคัญนะครับ ถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำ กุศลกรรมไม่เคยมี ความดีไม่เคยสะสม ทำบุญ ทำทาน ทำกุศล ทำความดีแค่10 แต่หวังร้อย หวังพัน หวังหมื่น หวังแสน หวังล้าน คาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โต หวังโชค หวังลาภ หวังเงินทองให้มีมากมาย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชค มีลาภ อยากที่จะดวงดี หรือถ้าหากได้โชค ได้ลาภ สมหวังสมปรารถนาแล้ว อยากได้มากขึ้น เพิ่มขึ้น อยากได้อีก ก็ต้องหมั่นทำบุญ ทำทาน ทำความดีให้สม่ำเสมอ ต้องรู้จักการให้ รู้จักการแบ่งปัน ยิ่งให้มาก ก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามาก ย่อมมีโอกาสมากขึ้น เพิ่มขึ้น ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แต่ถ้ายิ่งหวง ยิ่งงก ยิ่งโลภ ก็จะยิ่งอดการทำบุญทำกุศลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าต้องการผลไม้ที่หอมหวานสุกงอม ก็จะต้องรีบทำ เริ่มต้นให้ไว ทำอย่างจริงจัง รดน้ำ ดูแล ใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดี ทำอย่างสม่ำเสมอ ให้ต้นไม้เจริญเติบโต งอกเงย ออกดอกออกผล ดังนั้นนะครับ จะต้องใช้เวลา ต้องรอคอยเวลา ไม่สามารถทำให้เกิดผล ทำให้มีผลขึ้นมาทันทีทันใด ตามที่ตนต้องการได้ขอให้ทำความดี ทำบุญ ทำกุศลให้มาก ทำโดยไม่ต้องหวังผล สะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา ถึงโอกาส ถึงวาระของมัน เทพเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางได้ ความดี สิ่งดี บุญกุศลที่มี คุณงามความดีที่ได้ทำเอาไว้ ก็ย่อมจะส่งผลให้ได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน สำหรับในเดือนมิถุนายน 2567 นี้นะครับราศีที่มีโอกาสมีโชคลาภได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน อันดับที่2ได้แก่ ราศีตุลจะเป็นราศีที่ในช่วงเวลานี้ในเดือนนี้จะมีดวงที่ดีมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาจะมีการพัฒนาเจริญเติบโตรุ่งเรืองในเรื่องต่างๆในสิ่งต่างๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินทองด้วยความเสน่หาจะมีเงินมีทองใช้จ่ายกินอิ่มนอนหลับอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรสามารถทำได้ตามที่ต้องการและถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางผลบุญที่ได้ทำได้ส่งเสริมสนับสนุนถึงวาระโอกาสที่เหมาะสมก็จะทำให้มีแนวโน้มเป็นอย่างมากที่จะมีโชคลาภได้เงินเป็นแสนเป็นล้านและในส่วนของการเสี่ยงโชคนั้นนะครับก็จะมีโชคมีลาภตามที่ต้องการตามวาสนาของแต่ละคนที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับสำหรับในเดือนนี้แนะนำให้บริจาคเงินในการสร้างโรงพยาบาลหรือบริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อนำไปสร้างตึกอาคารสำนักงานเพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่ยากไร้เพื่อใช้ในการซื้อเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆและด้วยบุญกุศลที่ได้กระทำอันดีแล้วก็ขอให้เป็นเหตุปัจจัยนำพาให้ทุกท่านได้พบได้ประสบแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภสมหวังกันทุกคนนะครับและเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดหนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีลการสวดมนต์ภาวนาการนั่งสมาธิเจริญสตินอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิดหรือประจำราศีของตนโดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตรซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้างพระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตักโดยมือขวา จะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และคนราศีกรกฎซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้ององค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคนราศีเมษและคนราศีพิจิกซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวาหลับพระเนตรหรือหลับตาพระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอนพระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกายส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธคนราศีมิถุนหรือเมถุนและคนราศีกันซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาทซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคนราศีมีนและคนราศีธนูซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คนราศีพฤษภและคนราศีตุลซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางลำพึงซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออกโดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรกองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาวางทับบนมือซ้ายเช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิแต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนและคนราศีกุมซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไลองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหินเท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้ายพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวาโดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวายนอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสา ไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน